สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้รายการเสียงอิสลามได้กลับมาให้ประโยชน์กับพี่น้องทางบ้านนะครับโดยการนำเอาบทความพิเศษนะครับของผมได้นำมาออกกับท่านพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องได้รับฟัง แล้วก็มีเรื่องราวดีๆนะครับที่พี่น้องเมื่อฟังไปแล้วอะไรที่จะปรับใช้กับชีวิตของเราได้พี่น้องครับพี่น้องก็ปรับใช้เถอะครับเพราะสิ่งที่นำเสนอนั้นก็มาจากอัลลอฮ์สิ่งที่นำเสนอนั้นก็มาจากรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสิ้น คงจะไม่ได้อาจหารนะครับบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นข้อคิดจากผมเป็นข้อแนะนำจากผม ผมไม่กล้าอาจหารนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมเองก็อาจจะเป็นผู้รู้ครูอาจารย์ตัวเล็กๆนะครับความรู้ก็ไม่ได้มากนักนะครับแต่ก็ยังพอจะมีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเตือนตัวผมเองแล้วก็พี่น้องให้อยู่ในร่องในรอยให้อยู่ในหลักการของศาสนาได้นะครับ พี่น้องครับและสิ่งสำคัญที่สุดถ้าพี่น้องอยากที่จะให้ รายการวิทยุเสียงอิสลามนะครับดำเนินต่อไปเช่นนี้เนี่ยนะครับผมบอกกับพี่น้องไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับบอกว่าอะไรครับให้พี่น้องขอดุอาให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะครับให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็อยากที่จะให้พี่น้องนะครับ ขอ ให้พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันเสียสละทรัพย์ของพี่น้องด้วยการนะครับบริจาคให้กับวิทยุเสียงอิสลามนะครับเพราะว่ารายการวิทยุเสียงอิสลามนั้นนะครับทุกการดำเนินการทุกการจัดการนะครับกระบวนการทำงานขั้นตอนต่างๆพี่น้องครับมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นซึ่งเรื่องนี้นะครับพี่น้องก็คงจะทราบได้นะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการจัดทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ไม่ว่าจะเป็นค่าบุคลากรนะครับหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มาทำงานเพื่อที่จะคิดค้ากำไรนะครับจากรายการเสียงวิทยุอิสลามแล้วก็มาต้องการให้พี่น้องเนี่ยบริจาคเพื่อจะเอามาเป็นเงินเดือนเยอะๆอันนั้นไม่ใช่นะครับต้องเรียนบอกกับพี่น้องว่าอันนั้นไม่ใช่แต่ว่าการที่เขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมีค่าน้ำมันรถบ้างนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อองค์กรนี้นะครับวิทยุเสียงอิสลามแล้วก็จะเป็นองค์กรที่เข้มแข็งแล้วก็ให้ประโยชน์กับพี่น้องทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับในดุนยาพี่น้องได้รับข่าวประชาสัมพันธ์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่เป็นประโยชน์อย่างมากในเรื่องของดุนยานะครับพี่น้องจะประชาสัมพันธ์อะไรนะครับมีอะไรที่ไหนข่าวการเป็นการตายการจัดงานวิทยุเสียงอิสลามก็ให้ความร่วมมือกับพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับหรือแม้ว่าข่าวในเรื่องของการจัดงานโรงเรียนสอนศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนซะนะวีใหญ่ๆนะครับเป็นโรงเรียนเก่าแก่ นะครับหรืออาจจะเป็นโรงเรียนซะนะวีใหม่ๆนะครับเพิ่งเปิดนะครับวิทยุเสียงอิสลามไม่ได้เลือกหรอกครับว่าท่านจะเป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนใหม่นะครับหรือว่าท่านจะเป็นโรงเรียนฟัรดูอีนเล็กๆนะครับหรือท่านจะเป็นบะแลสอนอัลกุรอานถ้าท่านจะจัดงานนะครับวิทยุเสียงอิสลามไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังนะครับว่าพอเราจะประชาสัมพันธ์ก็ต้องเลือกองค์กรใหญ่ๆต้องเลือกคนที่บริจาคมากถึงจะประชาสัมพันธ์ให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็อยากจะสร้างความเข้าใจกับพี่น้องและผมเชื่อว่าพี่น้องก็คงเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับแต่เป็นการตอกย้ำว่าวิทยุเสียงอิสลามนั้นจะช่วยเหลือสังคมนะครับให้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ข่าวการเป็นการตายการจัดงานหรือสิ่งสำคัญในโลกอาคิเราะห์ที่พี่น้องได้รับฟังอยู่เป็นประจำนั่นก็คือการที่พี่น้องได้รับข้อมูลทางศาสนาเป็นข้อคิดเป็นข้อเตือนใจกับพวกเรา พี่น้องครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซะละกะตอรีกอนใครก็ตามแต่ที่ดำเนินไปในหนทางหนึ่ง ยัลตะมิสุฟีฮิที่เขาแสวงหาในหนทางนั้นอิลมันซึ่งวิชาความรู้ ซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกอนอิลันญันนะห์อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงให้ทางอันสะดวกง่ายดายแก่เขาผู้นั้นให้ไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลา พี่น้องครับเรียนรู้อิสลามเนี่ย พี่น้องไม่ได้มานั่งในห้องเรียน พี่น้องไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยนะครับพี่น้องมีทั้งคนผู้สูงอายุนะครับมีทั้งแม่บ้านนะครับมีทั้งคนที่อยู่ทำงานอยู่กับบ้านบางทีไม่จำเป็นต้องไปเรียนตามสถาบันต่างๆแต่การเรียนรู้ที่ว่าดังกล่าวนี้ในโลกปัจจุบันนี้ พี่น้อง สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทางวิทยุ แต่เสียงอิสลามไม่ได้ออกทางวิทยุอย่างเดียวพี่น้องครับพี่น้องมีสมาร์ทโฟนนะครับพี่น้องพิมพ์ไปใน Google เลยนะครับ พี่น้องมีโทรศัพท์ก็พี่น้อง ไม่ต้องซื้อวิทยุแล้วพี่น้องก็สามารถที่จะเรียนรู้อิสลามทางโทรศัพท์ของพี่น้องได้ แล้วก็ถ้าพี่น้องเรียนแล้วนำไปปรับใช้กับชีวิตของพี่น้องไอ้ทางที่อัลลอฮ์จะให้พี่น้องไปสวรรค์นี่แหละ มันจะเป็นความสะดวกเป็นความง่ายดายที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องอย่างแท้จริง มาจากไหนครับมาจากโทรศัพท์มือถือของพี่น้องเองมาจากสมาร์ทโฟนของท่านพี่น้องเองหรือมาจากวิทยุนะครับของท่านพี่น้องเอง พี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะตอกย้ำซ้ำทวนว่าขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ช่วยเหลือได้ดูแลวิทยุเสียงอิสลามให้ดำเนินการต่อไปนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายพวกเราเนี่ยดำเนินชีวิตมานะครับแล้วก็อยากที่จะให้พี่น้องได้รู้นะครับว่าการที่เราได้ปฏิบัติความดี ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ เราละหมาดเราถือศีลอดเราจ่ายซะกาตเรามีโอกาสก็ไปทำฮัจญ์ หรือแม้กระทั่งสุนนะห์ต่างๆที่เป็นกิจอาสาที่เราทำทั้งหมด เราหวังนะครับที่เราจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาว่าไงครับ ว่าฟิลอาคิเราะติฮัสนะห์ขอให้เราได้รับความดีในโลกอาคิเราะห์ความดีในโลกอาคิเราะห์ก็คือความดีที่เราได้รับจากการละหมาดความดีที่เราได้รับจากการถือศีลอดความดีที่เราได้รับจากในเรื่องการจ่ายซะกาตความดีในเรื่องของการที่เราไปทำฮัจญ์ความดีในเรื่องของการที่เราได้ทำซอดะกอฮ์นะครับหรือสุนนะห์ต่างๆที่มันมาจากกิจอาสาความดีเหล่านั้นเนี่ยให้เกิดขึ้นกับเราหลังจากที่เราได้ตายไปแล้วให้เราอยู่ในหลุมกุโบร์อย่างมีความสุข ให้เราได้อยู่ในหลุมกุโบร์อย่างปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ หลังจากที่เราฟื้นคืนชีพนะครับฟิลอาคิเราะติฮัสนะห์อันนี้ก็ครอบคลุมไปถึงอะไรครับครอบคลุมไปถึงการฟื้นคืนชีพมาอยู่ในทุ่งมะฮชัรให้อยู่อย่างมีความสุขให้อยู่อย่างได้รับการคุ้มครองให้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ในการที่เราไปรวมที่ทุ่งมะฮชัรนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เราอยากจะได้รับความดีตรงนี้และก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะห์นะครับในประการสุดท้ายคือขอให้เราได้สวรรค์ นะครับให้ได้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ให้เรา ได้รับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้ แก่คนดีๆทั้งหลายได้มีรายงานในหะดีษกุดซีนะครับส่วนหนึ่งนะครับได้ระบุเอาไว้นะครับ ระบุได้มีรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุลลอฮุตะอาลาอาดัตตุลิอิบาดิสศอลิฮีนะมาลาอัยนุนรออัตวะลาอุซุนุนซะมิอัตวะลาคอตรอะลากอลบิบะชัรรอวาฮุลบุคอรี มีความหมายอย่างนี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าข้าได้เตรียมในสิ่งที่ตาไม่เคยพบเห็นมาก่อน นะ เมื่อเราได้เข้าสวรรค์เนี่ยอะไรที่เราเคยเห็นในดุนยานี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับในสวงสวรรค์เนี่ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนแสดงว่ามันต้องดียิ่งกว่าในดุนยานี้อีกพี่น้อง นะครับพี่น้องเห็นมาหมดแล้วในดุนยาสิ่งที่เป็นความสุขสิ่งที่มันสร้างความเพลิดเพลินในดุนยาเนี่ยลูกตาเราเห็นมาหมดเท่าที่เราได้เดินทางไปในโลกนี้ แต่ในโลกอาคิเราะห์ในสวงสวรรค์ของเราเนี่ย ตาของเราเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ หูของเราเนี่ย นะครับ วะลาอุซุนุนซามิอัตมันก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน หูของเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนมันต้องไพเราะยิ่งกว่านะครับ สิ่งที่เราได้ยินเสียงในดุนยานี้เสียอีก สิ่งดีๆทั้งหมดที่เราจะได้ยินเนี่ยมันจะต้อง คือในดุนยานี้ทั้งหมดที่เราได้ยินอะไรเนี่ยในบนนั้นเนี่ยเราไม่เคยได้ยิน พี่น้องครับซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็บอกว่าหูจะไม่เคยได้ยินใจจะไม่เคยจินตนาการ นะครับใจไม่เคยจินตนาการไว้ให้บรรดาบ่าวของข้าที่เป็นคนดีอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้เตรียม นะอาดัตตุลิอิบาดีได้เตรียมสิ่งเหล่านี้ตาก็ไม่เคยเห็นหูก็ไม่เคยได้ยินหัวใจก็ไม่เคยจินตนาการถึงนะครับเตรียมไว้กับใครครับเตรียมสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้ให้แก่บรรดาคนดีทั้งหลาย บรรดาคนดีๆทั้งหลายคนที่ไม่ทรยศต่ออัลลอฮ์ คนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในหลักการของอัลลอฮ์คนที่อุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งว่าพวกท่านทั้งหลายจงเข้าไปอยู่ในหลักการของศาสนา เข้าไปอยู่ในบัญญัติของศาสนากันทั้งหมดแล้วตัวเองก็นำตัวเองไปอยู่ในบัญญัติของศาสนาปฏิบัติตามในเรื่องที่อัลลอฮ์ตะอาลาอนุมัติออกห่างในเรื่องที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงห้าม กรณีอย่างนี้นะพี่น้องทั้งหลายเขาจะได้รับการ ดูแลเขาจะได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาจะได้รับในสิ่งที่หูก็ไม่เคยได้ยินตาก็ไม่เคยเห็นหัวใจก็ไม่เคยหยั่งถึงไม่เคยจินตนาการสิ่งต่างๆเหล่านี้มาก่อน นะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงกับในเรื่องของดุนยา พี่น้องมาฟังหะดีษบทนี้นะครับมันตรงข้ามโดยสิ้นเชิง และ เรารู้จักหะดีษบทนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีความต้องการมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีแรงผลักดันนะครับเหมือนเป็นหะดีษเหมือนเป็นคำสอนของนบีที่จะนำพาของเราเนี่ยอยากให้ได้สวรรค์อยากเข้าไปอยู่ในสวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลา ได้มีรายงานจากท่านอบีซะอีดกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาดะคอละอะฮลุลญันนะติอะอันญันนะตะนาดามุนาดิน ยาอะฮลันญันนะติอินนะละกุมอันตะฮยาฟะลาตะมูตูนอะบะดา วะอินนะละกุมตะชิบบูฟะลาตะฮรมุอะบะดาวะอินนะละกุมอันตะซิฮูนฟะลาตัสกอมูอะบะดาวะอินนะละกุมอันตันอามูฟะลาตับอาซูอะบะดารอวาฮุมุสลิมุน ได้มีรายงานจากท่านอบีซาอีดนะครับกอละ ท่านอบีซาอีดได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเมื่อชาวสวรรค์ได้เข้าสวรรค์แล้วจะมีผู้ประกาศว่าชาวสวรรค์ทั้งหลาย ตั้งแต่นี้ต่อไป พวกท่านทั้งหลายจะมีชีวิตอยู่ในนี้ตลอดกาล จะมีชีวิตอยู่ในนี้ตลอดกาลไม่ตายอีกแล้ว นะครับ ฟะลาตะมูตุนไม่ตายอีกแล้วนะวะอินนะละกุมอันตะชิบบูฟะลาตะฮรอมูอะบะดันจะเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่แก่อีกแล้ว วะอินนะละกุมอันตะซิฮูฟะลาตัสกอมูอะบะดัน จะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้อีกแล้ว วะอินนะละกุมอันตันอามูวะลาฟะลาตับอาซูอะบะดันพวกท่านทั้งหลายจะมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ไม่มีความเบื่อหน่ายอีกแล้ว พี่น้องครับหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม พี่น้องครับเรื่องที่มันตรงข้ามกับเรื่องที่มีอยู่บนดุนยาเนี่ยมีอยู่4เรื่องด้วยกัน นะครับก็คือเรื่องที่หนึ่งเลยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ก็คือ จะมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็ จะมีอายุ จะมีชีวิตแล้วก็ไม่ตาย นะครับดุนยาเนี่ยพี่น้องครับ จะอายุยืนแค่ไหนจะอายุมากแค่ไหนถามว่าต้องตายไหม ทุกคนก็ตอบได้เหมือนกันหมดว่า ต่อให้มีสุขภาพดีแค่ไหนอายุยืนแค่ไหนพอถึงเวลาอาจันมาถึงก็ต้องตาย แต่ถามว่าเมื่อเข้าสวรรค์แล้วมีเรื่องการตายมา เกี่ยวข้องไหมไม่มีแล้วพี่น้องครับเข้าสวรรค์แล้วก็อยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่มีในเรื่องของการตายแล้วใครบอกอ่ะท่านนบีบอกฟะลาตะมูตูนท่านจะมีชีวิตและท่านก็จะไม่ตายนะครับจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปและท่านก็จะไม่ตายวะอินนะละกุมตะชิบบูฟะลาตะฮรอมูอับดันจะเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มแล้วก็ไม่แก่นะครับ ก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่แก่อีกแล้ว นะครับ เราที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็จะมีช่วงมีวัยของมัน ตอนนี้เราอยู่อายุ17 18พออยู่ไปอยู่มาก็30กว่าอยู่ไปอยู่มาก็จะ50แปลว่าอะไรครับแปลว่านะจะเป็นหนุ่มเป็นแน่นแค่ไหนถึงเวลามันก็ต้องแก่ไม่มีใครหรอกที่มันไม่แก่นะครับถึงเวลามันก็ต้องแก่นะครับดาราบางคนเนี่ยหนุ่มสาวดูสวยในทีวีนะครับสมัย ดาราบางคนที่เราเห็นเนี่ยปู่ย่าตารุ่น บุกเบิกแล้วในที่สุดวันนี้เป็นไงครับก็แก่ร่วงโรยไปตามสภาพนะครับร่วงโรยไปตามสภาพแปลว่า วัยของคนตอนมีชีวิตในดุนยาก็จะมีตามวัยของมัน ตามที่เราได้รับทราบแหละครับ แล้วก็แน่นอนต้องแก่แต่พอไปอยู่ในสวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างเดียวไม่แก่ เห็นไหมพี่น้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างเดียวไม่แก่ นะมีชีวิตแล้วก็ไม่ตายข้อที่หนึ่งข้อที่สองเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ไม่แก่ ข้อที่สามมีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์ มีสุขภาพพลามัยสนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ พี่น้องครับดุนยาเนี้ย บางที นะครับมีพลังสุขภาพดีแต่พอถึงเวลาก็มีไข้ถึงเวลาก็มีเจ็บปวดตรงนั้นตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรค เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นโรค เล็กๆน้อยๆโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับก็แปลว่าอะไรต่อให้มีสุขภาพดีแค่ไหนพอถึงเวลามันก็เจ็บป่วย นี่แหละคือความเป็นดุนยาแหละครับไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับวันนี้สุขภาพดีวันหน้าอาจจะสุขภาพแย่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเป็นคนที่ทรนงตนอย่าเป็นคนที่ตะกับบฏนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ยงคงกระพันอย่างนี้ก็คงไม่ใช่แหละครับอันนี้ก็เป็นอะกีดะห์ของคนศาสนาอื่นเขาแต่ศาสนาอิสลามเราแล้วนะครับเราวันนี้มีสุขภาพดีวันหน้าเราก็อาจจะมีสุขภาพที่แย่ลงก็ได้แต่ถ้าหากท่านได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ ท่านก็จะมีแต่สุขภาพดีนะครับไม่มีโรคไตมาถามหาไม่มีเบาหวานไม่มีมะเร็งวันนี้นะครับตอนมีชีวิตอยู่ในดุนยาแต่ก่อนไม่เคยเห็นเป็นอะไรเลยแต่วันนี้ต้องมาล้างไตซะแล้ว แต่ก่อนไม่เคยเห็นเป็นอะไรเลยวันนี้ต้องไปให้คีโมซะแล้ว แต่ก่อนไม่เห็นเป็นอะไรเลยวันนี้เป็นไงครับเป็นเบาหวานซะแล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องของดุนยาทั้งสิ้นแต่ในเรื่องของอาคิเราะห์แล้วการเจ็บไข้ได้ป่วยการเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่เกิดขึ้นในวันนั้นอย่างแน่นอนวะอินนะละกุมตันอามูฟะลาตับอาซูอะบะดันท่านทั้งหลายก็จะมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์นะครับ มีแต่ความสุขอย่างเดียวเลยความทุกข์ไม่มีความท้อแท้เบื่อหน่ายก็ไม่มีอีกแล้ว แต่ถามว่าตอนมีชีวิตในดุนยาเนี่ยสุขก็มีแต่ทุกข์มีไหมล่ะ ทุกข์ก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่ความสุขอย่างเดียวความทุกข์ก็มีและบางทีก็ท้อแท้บางทีก็เบื่อหน่ายจากการทำมาหากินจากการทำงานใช่ไหม นะพี่น้องทั้งหลายนี่มันเป็นเรื่องของดุนยาเพราะฉะนั้นเนี่ยดุนยามีทั้งความสุขมีทั้งความลำบากยากเข็ญนะครับมีทั้งความทนทุกข์ทรมานหลายๆเรื่องที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงทดสอบแต่วันนั้นถ้าหากผู้ศรัทธาได้เข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วเนี่ยท่านก็จะมีแต่ความสุขตลอดไป เพราะฉะนั้นจะทำยังไงล่ะครับที่จะให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็ต้องขยันนะครับก็ต้องพยายามทำอามัลอิบาดัตต้องทำอามัลอิบาดัตเยอะๆนะครับเก็บสะสมเอาไว้แล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่างนี้นะครับอัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกันญันนะตะวะมากัรบะอิลัยฮามินกอลลินวะอามัลินข้าแต่อัลลอฮ์แท้จริงเราขอพระองค์ให้ได้เข้าสวรรค์และสิ่งที่จะทำให้ได้ใกล้ชิดกับสวรรค์ด้วยเถิดวะนะอูซุบิกะมินันนารและ ขอความคุ้มครองต่อพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลา นะครับให้พ้นจากไฟนรกนะครับ วะมากัรบะอิลัยฮามินกอลินวะอามัลินไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำที่จะนำตัวเองไปสู่นรกของอัลลอฮ์ตะอาลาเราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ตะอาลานะครับให้ทั้งคำพูดและการกระทำของเราเข้าสวรรค์อย่าให้คำพูดและการกระทำของเราต้องนำเราไปสู่นรกของพระองค์เลยนะครับก็คงจะฝากกับพี่น้องเอาไว้แค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าก็คงจะได้พบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม